Mak's Noodle บะหมี่มิชลินไปโอ้แค่นี้กลิ่นก็มาแล้วนะ มีบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ขาหมูมีอะไรเยอะเลย ร้านนี้เขาบอกมีหลายสาขา เราสั่งเป็นเซต เซตสำหรับสองคนหนึ่งหกแปดเหรียญ นี่ไงผัดผัก ในเซตจะมีบะหมี่สองถ้วย ลองน้ำซุปก่อนแบบไม่ปรุง มันเหมือนบะหมี่ปูเนาะ ใส่พริกนี้ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็มีซีอิ๊ว อันนี้อันนี้เนื้อ เนื้อตุ๋น มันดีมากเลย อืมอร่อยจริงกรอบ เขียวมาก นุ่ม อันนี้มันอยู่ในเซ็ตร้อยหกสิบแปดเหรียญ ผักดีมากเลยกรุบกรุบสดสด อืมคากิอร่อยมันหนึบหนึบเด้งเด้งเกี๊ยวทอดดีมาก กรอบละมุนกรอบดีอ่ะ ไม่เหม็นหือแล้วก็ไม่อมน้ำมัน ดีจริง อันนี้ต้องสั่งเลยเกี๊ยวทอด
ได้ครับเดี๋ยวผมไป
ร้านนี้มีสาขาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยมี สอง สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์กับ Emsphere อิ่มมากเลย อร่อยเกี๊ยวทอดอร่อยมาก มากแบบแม็ก คุ้มมาก